สวัสดีครับ สินค้าเติมสต็อกเข้ามาแล้วครับโอ้โหรุ่นใหม่ล่าสุดเดี๋ยวเราดูฮะไม่เคยมานี่เป็นล็อตใหม่ล่าสุดครับจะเป็น ชักยิงระบบนะฮะชักยิงฮะมีกล่องให้อย่างดีเคสอย่างดีเหมือนคล้ายๆ WW เลยตึ้งฮะสวยงามมากนะฮะ ในกล่องก็มีอะไรบ้างมีตัวปืนเนาะเดี๋ยวออกมาดูกัน ครับนี่มีลูกแถมให้ด้วยสุดยอดนะฮะ ออกยากหน่อยครับต้องกดมาทีมันแน่นครับ อันนี้มันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบนี้มัน ค่อยๆออกนะผมว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะแตกไม่ใช่เลย ประมาณนี้โอเคนะฮะ จะทดสอบยิงด้วยเนาะโอ้สวยงามเท่อลังการ นะครับขึ้นลำมีนกสับด้วย โอ้โหแรงด้วยนะ1911ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้มานะฮะ ทดสอบยิงก่อน นะครับพร้อมกล่องเคสอย่างดีเลยครับผมรุ่นนี้ นะครับสนใจก็ทักมาสั่งซื้อที่ร้านบีกันพะเยาเราเลยนะครับเพิ่งมาวันนี้ครับสินค้าใหม่ แรงด้วยโอ้โหโคตรแรงผมวัดความแรงดีกว่า นะฮะลูกค้าก็อยากเห็นความแรง ปุ๊บ ปุ๊บเรามีแจกคูปองด้วยนะครับจะซื้อนะฮะ รีบสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับผม กด ความแรงกันเนาะ ไหนๆก็ทำอยู่แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะได้ถามว่าแรงเท่าไหร่ก็ตอบไปเลย นี่แน่176ถือว่าแรงนะครับเกือบ200 172มาตรฐาน ก็ถือว่า100กว่าถือว่าแรงมาก เท่นะครับผมสนใจทักมานะครับเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดในกล่องนะฮะเปิดให้ดู นะครับสนใจทักโอ้โหสวยงามมาก เจ๋งมากเลยฮะเนี่ย น่าซื้อหาโอ้โหนี่ปินเตอร์ลินด้วย <laughs> มันปินเตอร์ลินโอเคไว้ตรงนี้ มันกลับกันนะครับผมอึ๊บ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  ครับสวยงามมากเห็นไหมฮะเปิดให้ดูหมด มันดูอลังการงานสร้างเลยครับงานนี้ สวยงามครับ ตึ๊ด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  เห็นไหมครับโอ้โอเคนะครับอันนี้ก็อีกรุ่นนะครับ WE นะครับมาแล้วฮะแล้วก็เติมสต็อกมาจะเป็นรุ่น F17 V2 ก็คือเป็นP320 นะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้มา ก็สวยงามครับผม ครับแนะนำไปพร้อมกับปืนชักยิงเนาะ <laughs> เราเติมไม่เยอะนะฮะแต่เราก็เติมมาเรื่อยๆแล้วกัน นะสวยงามมากนะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เซาะล่องลายด้วยนะฮะ โอ้โหเท่ ไว้เราทำการทดสอบด้วยนะฮะ โอ้โหเท่มาก โอเคสนใจทักมานะครับ <laughs> ทั้งสองรุ่นเลย ไหนก็มาละ <laughs> สนใจรุ่นไหนก็สอบถามที่ร้านบีกันพะเยาได้ครับพร้อมจัดส่งทุกวันพร้อมมีคูปองด้วยฮะมีโปรมีจัดโปรนะครับ โอเคนะครับสนใจสอบถามได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ